ท่านสาธุชน หรือพระคุณเจ้า ที่รอรับฟัง ต่อ และวันนี้ก็จะได้พูดต่อ ที่พูดไว้ คือขั้นโสตะ สัมผัสชาเวทนา จะมีปัญหาถามว่าอะไรเป็นตัวเห็น เราต้องบอกว่าสัมมาทิฏฐิตัวปัญญาที่เห็น ปัญญายะปริสุทธิ จะหมดจดได้ด้วยปัญญา ที่ว่าสันทิฏฐิโกบรรลุแล้ว เห็นเอง ทีนี้คนที่ไม่ได้เจริญวิปัสสนาเนี่ยอาตมานึกว่าแหม หน้าเมตตายังบอกไม่ถูก คำว่าเห็นนี่ซักอยู่นั่นแล้วเห็นอะไร เอาในตาเนื้อมันไม่ใช่ตาเนื้อมันตาใน จักขุกรณีญาณกรณีคือตาญาณปัญญาก็รู้กัน พระคุณเจ้าเรียนตำราแล้วต้องวาระวังนะพระคุณเจ้านะ ต้องระวัง คำพูด จะถือว่าฉันรู้ใบลานอ่านคัมภีร์ ผู้รู้มีรู้ทั้งอรรถะและพยัญชนะเขามี พระคุณเจ้าโปรดกรุณา สงสัยไถ่ถาม อันนี้แหละ คำว่าเห็นเนี่ย เห็นจักขุสัมผัสชาเวทนา เอาอะไรไปเห็น นะเห็นตาแล้วก็ในตา นี่ก็เป็นของอัศจรรย์นะญาติโยมนะ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริง ที่ท่านกล่าวไว้อะ เห็นโสตสัมผัสชาเวทนาแล้วอะไรไปเห็นล่ะ ก็เอาตัวปัญญาจักขุกรณีญาณกันสัมมาทิฏฐิตัวปัญญานี้ท่านวางไว้แล้ว สันทิฏฐิโกในพระธรรมคุณก็ยืนยันว่า สันทิฏฐิโกบรรลุแล้วเห็นเองเนี่ย เราประจำจากคนอื่นจะพูดให้เราฟังได้ที่ไหนล่ะ ท่านผู้ไม่ได้ปฏิบัติ มาซักยังไงซักไงมันก็ไม่รู้พูดก็ไม่รู้เรื่อง ท่านบอกให้เห็นเองเนี่ย จะเอาความเห็นจากคนอื่นมาไม่ได้ ไม่ได้ สันทิฏฐิโกมาปฏิบัติไทรงามสิ ทุกท่านล่ะท่านที่ได้ฟังเทปหรือได้ฟังเครื่องขยายหรือได้ฟังบรรยายวันนี้ก็ตาม มาสิ ยืนยันเองให้เห็นเอง ญาติโยม มีผู้ยืนยันในพระธรรม อาตมานี่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ในการปฏิบัติ เท่าที่ได้นะไม่ใช่อวดอุตริอะไรต่างๆมาพูดกัน ชีวิตของคนเรามีความสำคัญก็คือการปฏิบัติเท่านั้น ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติญาติโยมที่ว่าชีวิตเป็นหมันนะทำยังไง ก็คือไม่ได้ปฏิบัตินั่นเอง เป็นแต่ตโมโชติปรายโนตโมตมะปรายโน สว่างมาแล้วก็มืดกลับไปอีกไม่มีดวงตาเห็นธรรมไม่มีพืชไป ยาทิสังลปเตพีชังตาทิสังลปเตพลังกัญญาณการีกัญญาณังปาปการีจะปาปกัง เรามีพูดแต่เนคขมะนะญาติโยมนะพวกนักบวชเนี่ย มีพืชแต่เพียงทานบารมี ศีลบารมีเนคขมะบารมี มีพืชไปเท่านั้นนะ ส่วนปัญญาบารมีปรมัตถบารมีนี่เราไม่ได้สร้างเลยนะญาติโยมนะแล้วอย่าสิ้นสุดอาสวะเมื่อไรให้เห็นแนะแนวทางของชีวิตปัญญาบารมีซะเถิดนะเราจะเข้าใจ อาจจะย้อนรอยมาที่อาตมาได้พูดไว้ว่าโสตสัมผัสชาเวทนาเป็นปัจจัยการซึ่งกันและกันยังไง เทวสันตติความสืบเนื่องบังอนิจจังกิริยาบถทั้งสี่บังทุกขังคณะสัญญาบังอนัตตาอย่างไรมันบังกันยังไง สันตติของอารมณ์นั้น มันเป็นสังสารวัฏ เป็นรูปารมณังวาสัทธารมณังวาคันธารมณังวา สังสารวัฏนี่เป็นความหมุนเวียนกัน เกิดแก่เจ็บตาย เป็นปัจจัยการ ดังที่กล่าวมาแล้วว่าอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้วิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยให้นามรูปนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะเป็นต้น เพราะปัจจัยการสันตติความสืบเนื่องกันเราไม่ได้ตัดอวิชชา วงกลม เหมือนดังที่กล่าวมาแม้แต่ขันธ์ห้าก็เป็นปัจจัยการ โลกก็เป็นปัจจัยการ วันเดือนปีทางโลกก็เป็นปัจจัยการ อาจจะพูดถึงโสตสัมผัสชาเวทนา เสียงเนี่ย จะอธิบายให้เห็นชัดๆว่า เสียง ทำไมจึงเรียกว่าเสียง เสียงเนี่ยมาสัมผัสกับโสตะเรียกว่าจากโสตสัมผัสชาเวทนา เมื่อเวทนาเป็นที่นำขึ้นแล้ว เสวยกับรูป สัญญาก็เป็นผู้จำได้ว่าเสียง ใช่ไหม เราเรียนนักธรรมกันก็จะบอกว่าใช่ สัญญาจำได้เสียงแล้วมันชอบใจไหม เราก็ต้องบอกว่าชอบใจ ชอบใจก็เป็นหน้าที่ของตัวสังขาร ปรุงให้กำลัง เมื่อเป็นหน้าที่ของสังขารแล้วปรุงออกทางไหนล่ะ โสตวิญญาณ มารับสัทธารมณ์คือเสียง นี่ เมื่อโสตสัมผัสชาเวทนามารับสัทธารมนังวาแล้ว สันทิฏฐิโกบรรลุแล้วเห็นเองว่า สิ่งเหล่านี้ มาผัสสะกโสตะ เยสังปริญญาได้อย่างรู้ลงไป ที่โสตสัมผัสชาเวทนาในเวทนานั้น มีรูป มารองรับให้เวทนาเสวยอารมณ์อยู่ตรงนั้น อย่างลงไปที่รูปเมื่อรูปดับ เวทนาก็ดับ เวทนาดับสัญญาก็ดับตามความเป็นจริงมันต้องดับทางนั้นน่ะ สังขารก็ดับ โสตวิญญาณก็ดับ จึงตัดสังสารวัฏ เราไม่เข้าไปอยู่ในรูป รูปจึงไม่เป็นเรา เพราะรูปนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้ว อย่างดูแล้วโสตสัมผัสชาเวทนา ในเวทนานั้น รูปไม่ใช่เรา รูปเป็นอนัตตา เราไม่ยึดรูปเป็นเราเราไม่เข้าไปอาศัยในรูปเพราะรูปเป็นอนัตตา จักขุวิญญาณวิญญาณก็เป็นอนัตตา นี่แหละท่านสาธุชน เรียกว่าสันทิฏฐิโกแล้วเป็นเอหิปัสสิโกเมื่อลันบรรลุแล้วเรียกคนอื่นมาดูได้อย่างวัดไทรงามนี่ญาติโยมนะ เป็นที่เปิดหูเปิดตานะ ทั่วโลกแล้วในปัจจุบันนี้ทั่วประเทศไทยแล้ว เราจะถือพวกดิ เราจะถือพรรคถือพวกกัน เราถือธรรมาธิปไตย ท่านวางธิปไตยสามไว้ในธรรมวิภาคเล่ม2หมวด3ถ้าถือโลกาธิปไตยละ ความเป็นนรกจะเกิดขึ้น ถ้าถืออัตตาธิปไตยแล้วความเป็นนรกของพระคุณเจ้า และท่านผู้ฟังที่ถือ ถ้าถือธรรมาธิปไตยแล้ว ธรรมกาโมภวังโหติชอบธรรมในการปฏิบัติรูปธรรมเวทนาธรรมสัญญาธรรมสังขารธรรมวิญญาณธรรม นะ นั่นแหละเป็นการถูกต้อง ด้วยสัมมาทิฏฐิตัวปัญญาอันเห็นชอบแล้ว คำว่าสัมมาทิฏฐิตัวปัญญาเห็นชอบนี่ก็ว่าสันทิฏฐิโกบรรลุแล้วเห็นเองนี่แหละรู้ยิ่งเห็นจริงนี่แหละ ไม่ใช่ไปที่อื่นที่ไกล อยู่ในหลักสูตรธรรมกรีเนี่ย การสอนวิปัสสนาต้องมีหลัก ถ้าไม่มีหลักจะไปสอนพยัญชนะผิดปฏิบัติก็ผิดหมด ไม่รู้จักความหมายปริยัติ ปฏิบัติก็ผิด ปฏิบัติผิดมารู้ปริยัติก็แปลว่าปริยัติไม่ตรงกันอีกเพราะว่าอัตถังสัพยัญชนะเกวละปริปุณณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิ และท่านผู้ฟังที่บรรยายมานี้ด้วยจากการปฏิบัติด้วยสงเคราะห์ด้วยญาณปัญญาด้วยมีอรรถพยัญชนะด้วย แล้วฟังแล้ว เอาความรู้ไปใช้จะเกิดเป็นประโยชน์ เพราะขันธ์ห้าเที่ยวย้ายเกิดอยู่ตามความเป็นจริงนี้ เมื่อกำหนดแล้วรูปไม่ใช่เราเราไม่อาศัยอยู่ในรูป นี่เรียกว่า ทวารทั้งหกนี่แหละเป็นฐานเวทนา ผู้เจริญในธรรม ทั้งหลาย ขันธ์ห้าเป็นปัจจัยการ สันทิฏฐิโกมนุแล้วเห็นเอง <coughs> ฆานะสัมผัสชาเวทนา เมื่อกลิ่น มาสัมผัสกับโสฆานะคือจมูก กลิ่นเหม็นกลิ่นหอม ย่อมเป็นอารมณ์ของโลก ทุกคนจะต้องมีความติดใจในกลิ่น กลิ่นเหม็นเกิดเป็น อนิถารมณ์อารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ถ้ากลิ่นหอมเป็นอิทธารมณ์อารมณ์ที่ชอบใจ เรียกว่าคันธารมนังวา ทั้งเหม็นทั้งหอมสองประการนี้ เป็นอารมณ์ของผู้ปฏิบัติ ระวัง เมื่อระวังดูฆานะสัมผัสชาเวทนา ให้เห็นเวทนาในเวทนานั้น ในเวทนานั้นมีรูป รับรองว่าต้องมีรูปที่เห็นนะเห็นอะไรต้องเห็นรูป นามเห็นนามไม่ได้ สมาธิติตัวปัญญาต้องเห็นรูป ถ้าไม่มีรูปไม่เห็นรูปไม่เป็นหลักอยังวุตติรูปขันโตเราอ่านออกกันทั้งนั้น ต้องกำหนดรูป เมื่อฆานสัมผัสชาเวทนาปรากฏเกิดขึ้น กำหนดลงไป เมื่อรูปดับ เห็นเวทนาในเวทนาเมื่อรูปดับ เวทนาเสวยกับรูปกระดับสัญญากระดับสังขารกระดับ ฆานวิญญาณกระดับ นี่เห็นตามความเป็นจริงว่า รูปดับ